นะ ไม่ ไม่ได้ไปไหน ที่จะเหงา ฉันจะรออยู่
แอนตูด
อุ้ย
เอาวิ่งสามขา
อย่าหมุนเยอะเดี๋ยวร้อน
สวัสดีครับทุกคน คือพามาเดินป่านะครับ ดูชุดกู อันนี้คือชุดเดินป่า นะทุกคน ไม่เหนื่อยนะครับ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะน่ากลัวนิดนึง ของเราขึ้นมาอยู่บนยอดเขานะครับ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหมครับ วันนี้เรามาทัศนศึกษานะ กับเพื่อนๆ มีเพื่อนเรานะครับ ทัศนศึกษาครับโอเคทุกคน
สวยเนาะ
เหนื่อยมากนะโอ๊ยเหี้ย
สวยเนาะ
นี่ครับทุกคนเราต้องลอดไม้อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เราต้องลอดอย่างนี้นะครับทุกคน <laughs> เราต้องลอดอย่างนี้นะครับ
มาถ่ายกูตอนกูจกด่างด้วยนะอีบอล
อันนี้คือเพื่อนเรานะครับ เราจะขึ้นไปยอดไม้ อันนี้กยเข้าได้นะครับพี่กยเข้าเพราะว่าช่วงนี้เดินป่าบ่อย ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะแบบเป็นเพื่อนกับยุง นี่ยังเดินไม่ถึงครึ่งทางเลยครับ เหนื่อยแล้วนะครับเนี่ย เออ บิวตี้บล็อกเกอร์สาว
ทุกคน ตอนนี้เราก็ มาเดินป่า หาเรื่องเดินป่า คือเหนื่อยแล้วอ่ะ เอาดีๆ แล้วแบบอยู่ดีๆก็เดินเข้ามา และไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางอยู่ตรงไหนด้วย อย่าบอกนะว่า ไอ้ที่ห้าร้อยหนึ่งนี่คือครึ่งทาง
ใช่
เหลืออีกห้าร้อยหรอ
ใช่
สมใจไหมอ้อ อยากมาสมใจเปล่า
สมใจ ไหน
สาใจเธอแล้วใช่ไหม สาใจเธอพอหรือยัง
สวย กูว่ากูจะทำอะกูก็แบบคิดไปคิดมาจะทำดีเปล่าวะอะไร เดี๋ยวกูต้องทำนะเออ เพราะว่าตอนแรกอะกูกำลังเรียนอยู่ว่ากูจะทำดีไม่ทำดีเพราะว่าเงินเดือนกูไม่
เจ็ดร้อย
อันนี้เราอ๋อ อันนี้มันหมายถึงว่าเราเดินมาเจ็ดร้อยเมตรแล้วนึกออกไหม
ไกล
กิโลนึง
ไกลจัง
เราเดินมาเจ็ดร้อยเมตรแล้ว
ไกลจัง วิน้องกวางซ้ายมือ
เนี่ย
จ้าเอ๋
จ้าเอ๋
อุ้ยมึงอย่าเสียงดังดิ อุ๊เสียงน้ำตก
อุ้ยมึง
น้ำตกจริงๆด้วย
แต่ระวังลื่นนะทุกคนเพราะว่ามันแฉะแฉะ อุ้ยน้ำตก
อุ้ย สวยมากอะยังมองไม่เห็นเลย
อุ้ยไม่ใช่น้ำตกด้วยใช่ปะวะ
เฮ้ย น้ำตกมึง
นี่น้ำตก
มึงสวยมากลงไปเร็ว
อุ้ยเดี๋ยวดิใจเย็นดิ
มึงลงไปดิเฮีย
เฮ้ย เดี๋ยวลื่น
อุ้ยมึงสวยมาก
แล้วลงไปทางไหนอ่ะ
ทางนี้
มันมีซ้ายขวาอ่ะ
ทางมึงทางซ้ายทางขวา
ทางไหนก่อน
ที่ตอนเราต้องลงอยู่ที่ต้นน้ำ
อ่าเจอแล้วเจอแล้ว
ลอง
อ๋อนี่
มึงลงไปเล่นได้เว้ยเดี๋ยวกูลงโชว์เอง
สวยอ่ะ
เดี๋ยว อึ๊บ
เฮ้ยมึงถ่ายรูปได้เลยนะเว้ยลงไปได้เลยนะเนี่ย
เดี๋ยว
ลงได้ทำนึง นี่เดี๋ยวกูลงโชว์เอง
ระวังลื่นเนาะ
ใช่
เดินถ่ายรูปอะไรต่างๆไง เฝ้าเสือไว้นะ อย่าให้หาย ฮะ
มาเต็มเลยให้เรียกกุ๊กกุ๊กอะ
เรียกปลากุ๊กกุ๊ก
มึงมาดูดิ มึงมาเต็มเลยอะ
นี่คือบุคคลที่เรียกปลากุ๊กกุ๊กนะทุกคน อากาศเย็นมากเลย
มึง เต็มเลยเว้ย
อะ
เนี่ยมาเต็มเลยอะ
โอเคยังกุ๊กกุ๊กอยู่นะทุกคน ไป กลับ
อ่ะพับเสื่อเรา